เดินเข้า ตลาดนะครับ ครับตอนนี้เรามาถึงตลาดน้ำสามวังแล้วนะครับ
สถานที่หล่อพระโยม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีได้เวลาเททอง
เจ๊เดินทางนี้ก่อน
ห้าสิบ
ของฝากภาคตะวันออกนะครับ
เวลาห้าโมงสามสิบเก้านาทีเททอง ใครยังไม่มีแผ่นเดียวเขียนเลยโยมนะแผ่นละยี่สิบบาทนะโยมนะ ทองแท่งครับก้อนละร้อยโยม ทองแท่งก้อนละร้อย
บรรยากาศสวยมากเลยนะครับ ร้านน่านั่งมากเลยนะครับ ร้าน ที่ตลาดน้ำสามวัง
สวยวะนะ
สวยทุกร้านน่านั่งทุกทุกร้านเลยครับ บรรยากาศริม น้ำเลยครับ
ไปในสถานที่เททองเลยนะโยมนะ ถ้ามีเวลานะโยมนะ ไปที่บริเวณเททองหล่อพระเลย ตรงนั้นจะมีเก้าอี้นั่ง
ไป
จะไป
ร้านขาย
ดีของศรีสังคม
ขาย ของพื้นบ้านพื้นเมืองของ
เด็กวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้าเด็กฉลาดชาติเจริญ
คนอำเภอพนัสนะครับ ก็จะขายผักกันนะครับ ถูกครับ
นะเราก็ต้องหมั่นภาคเพียรเรียนศึกษาเอาไว้
ครับ
เป็นความรู้นะในของเราในวันข้างหน้า
ซื้อได้
โยมที่จะไปหล่อพระนะไปร่วมทำหล่อพระก็ด้านหน้าศาลาการเปรียญนะโยม
นะครับ มีผักถูกๆนะครับ
ตรงนี้ไถ่ชีวิตโคกระบือนะโยมนะน้องเสื้อลาย
บุ้ง
นะมีจิตศรัทธาจะไถ่ชีวิตนะก็ขอเชิญนะ
ผักแพรวนะครับ
แต่คนละบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทแล้วแต่ นะบางทีเศษในกระเป๋ามันมีอยู่
จากสารครับ
จะเข้าไปเที่ยวด้านในก่อนก็ได้เนาะตอนนี้โยมอากาศกำลังร้อน นะ จะชวนทำบุญก็เกรงใจ
ไหนครับ
เออเพราะว่าโยมอยากจะไปหาที่พักแล้ว อ่าก็รู้สึกว่าอ่าแพเจ็ดสิบสามจังหวัดนะก็คงจะเต็มหมดแล้วมั้ง
เป็นเครื่องจักสานของผู้สูงอายุครับ
แต่วันช่วงวัน เสาร์อาทิตย์นะวันนี้ก็
ร้อยสามสิบ แบบนี้จะสวยกว่านะคุณเนี่ยสวย
ยังไม่เท่าไหร่นะวันนี้ไม่เท่าไหร่แต่วันนี้แหม
ทางนี้มัน มันอันตราย
รถของท่านจอดกีดขวางนะครับ
ฝั่งซ้ายของตลาดน้ำคือหมู่
หนึ่งชชดา
ที่หนึ่ง
หนึ่งทอผู้เท่าชชดาสี่
นี่จะเป็นร้านขายของแบบ
สี่เจ็ดหก
ตลาด
ธรรมดา
สี่สี่เจ็ดหกนะครับย้ายรถด้วยนะครับ
บ้านบ้านเรานะครับ
ตลาดที่สองชื่อตลาดในวังท้ายวังของตลาดน้ำคือหมู่สิบเป็นตลาดที่สามชื่อตลาดท้ายวังตลาดหน้าวังตลาดในวังและตลาดท้ายวังทางท่านนายกมา กิจกรรมของตลาดน้ำสามวังและจุดที่น่าสนใจช่วงกลางวันเชิญล่องเรือชมธรรมชาติร่มรื่นร่มเย็นใต้ร่มเงากอไผ่ระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรช่วงเย็นสิ้นแสงอาทิตย์อัสดงล่องเรือชมความงามของหิ่งห้อยส่องแสงระยิบระยับ
บรรยากาศสวยมากเลยครับ
เออน่ามานั่งเนาะแบบว่าเนี่ยเห็นไหม
ตลอดสองฝั่งชายคลอง จิบกาแฟชิวๆร้านกาแฟสวยติดลำคลองร้านชีวาสามวัง
เออ ริม โอ้ตรงนู้นสวย
สัมผัสท้องทุ่งของชาวลาวพวนกลิ่นอายของธรรมชาติ
เห็นไหมนู่นมันมีกระเช้าด้วยนู่นนะไปไปนู่นไป
นะครับ ตลาดน้ำสามวังนะครับ
ประกาศจากตลาดน้ำสามวังนะครับรถยนต์อีซูซุ สี่ประตูงองูลอลิงสี่แปดศูนย์สองชลบุรีรถของท่านจอดกีดขวางทางนะครับ ขอย้ายรถด่วนเลยนะครับ รถกระบะอีซูซุสีขาวงองูลอลิง สี่แปดศูนย์สองชลบุรี ขอความกรุณาเลื่อนรถด้วยนะครับรถของท่านจอดกีดขวางนะครับ
ริมคลองบรรยากาศบ้านๆสบายๆกลิ่นอายชนบทมีซุ้มอาหารให้นักท่องเที่ยวได้เลือกชิมเลือกซื้ออย่างมากมาย จังหวัดชลบุรีขอต้อนรับ
บรรยากาศวันอาทิตย์ก็จะมีคนเข้ามาเที่ยวตลาดเยอะมากเลยนะครับ
ตลาดน้ำสามวัง ความเป็นมาของตลาดน้ำสามวังตลาดน้ำสามวังสร้างขึ้นโดยนายกมานพ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาวังเป็นผู้ริเริ่มซึ่งมองเห็นว่าลำคลองธรรมชาติแห่งนี้น่าจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อันนี้เราเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งของตลาดน้ำนะครับ
ของวัดใหม่นาวัง มาเที่ยวที่ตลาดน้ำสามวัง ทุกท่านได้เติมเต็มความสุขให้ชีวิตได้มาพักผ่อนหย่อนใจกับบรรยากาศของธรรมชาติและได้
คนเต็มทุกซุ้มเลยครับ
เดินทางกลับขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพโอกาสหน้าขอเชิญทุกท่านและมาเที่ยว
เออน่ากินมากเลยเนี่ย
ตลาดน้ำสามวัง
สมุนไพร สามวัน ปลาลุย
พื้นที่ใหญ่มากเลยครับ
เนาะ กว้างมากเลย อาหารก็เยอะมากด้วย ปลาลุยสวนด้วยสองร้อยห้าสิบ อันนั้นเป็ดด้วย นี่ไก่น่ากินว่ะ ขีดละสิบบาท เดี๋ยวเราซื้อเอง ของละสิบบาท
ทุกอย่างอาหารตามสั่งอาหารอะไรก็ถูกทุกอย่างนะครับ เชิญทุกท่านมาเที่ยวมาชมแหล่งที่ท่องเที่ยว พื้นบ้านของอำเภอพนัสนิคมนะครับ ของน่าทานทุกร้านเลยนะครับ
เต้น บอกว่าเต้นเป็นแฟนอยู่เลย
นี่คืออะไรอ่ะแม่ อันนี้ได้
ที่มาสามวัน
พันตะไคร้ครับหมูพันตะไคร้อร่อยกันทางนี้เลยนะครับในตลาดมีเจ้าเดียวร้านเดียวนะครับไม่ใส่ชูรสไม่ใส่รสดีนะครับมีเจ้าเดียวในตลาดน้ำสามวังกันนะครับหมูพันตะไคร้ที่นี่ที่เดียวนะครับในตลาดมีเจ้าเดียวกันเลยนะครับทานก็ได้ที่นี่นะครับของอร่อยมีอยู่ตรงท้ายๆนะครับใครมาที่นี่ต้องมาทานอาหารกันแถวนี้นะครับอร่อยนะครับเมี่ยงปลาเผามีนะครับเมี่ยงปลาเผา เมี่ยงปลาเผามีนะครับ เมี่ยงปลาปลานิลปลาทับทิมนะครับไม่แพงนะฮะรสชาติน้ำจิ้มมันเด็ดๆนะฮะอร่อยกันแถวนี้เลย นะครับ ของหวานก็มีนะฮะหน้าตาสวยๆข้างในเนื้อนุ่มๆนิ่มๆไปทั้งนั้นเลยนะครับไส้กรอกมีนะฮะเลยกันไปนิดนึง ผัดไทยอร่อยก็เลยขึ้นไปอีกหน่อยนะครับมีเป็นไฟ กรอบๆ
อันนี้คุณซื้ออะไรบ้างครับ
ซื้อสายบัวเอาไปตำ ตำสายบัวแล้วก็ ข้าวปุ๋ย นี้แล้วก็ น้ำพริกกลับ
เป็นบรรยากาศนะครับ ก็ ลงมาห้าทุ่มนะ
ล่วงไปดูข้างหน้า
ชื่นใจ
บรรยากาศ ร่มรื่นมากเลยครับ เย็น
น้ำก็ กินไหม ตั้งกล้องดีกว่าเนาะ ถือไว้หน่อยดิ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วรอไม่นานครับอึดใจพระพุทธเดียวนะครับ พระพุทธหายใจโอ้เลย
อะไรครับ
บัตรนะครับ เอ ศูนย์
ซื้อพุทรานะครับ
อันนี้ข้างบนร้อยยี่ค่ะ เนี่ยเหมือนข้างบน ก็เป็น
สี่ร้อยหกสิบ ตัวนี้สามร้อยหกสิบนะสามโลนะ ตัวนี้ร้อยหนึ่งสี่ร้อยหกสิบ
ซื้อพุทราจีนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สี่สิบห้าสิบบาท ร้อนมากเลยวันนี้ครับ ไหนคุณได้อะไรบ้างครับ สี่สิบห้าสิบบาท
หมดไปพันเลย
หมดหมดไปเป็นพันครับ
อยากนั่งร้านอยู่แต่ว่าไม่มีที่นั่งเลยคนเยอะมากอ่ะ ไม่มีที่นั่งสักร้านเลยอ่ะ
ว่าจะแวะกินข้าวซะหน่อยแต่
หาที่นั่งไม่มี
หาที่นั่งไม่ได้ครับ คนเยอะมากแน่นมากเลยครับ
จริงๆเราต้องมาวันธรรมดานะ
อืม
น่าจะ บรรยากาศดี มานั่งกินข้าวอยู่เนี่ย หนักมาก
ไป เป็นจังได ยี่สิบสามสิบ
โอ้
หมดเป็นพัน
โอ้ เหนื่อยมาก
เอาน้ำไปด้วย
โอ้ยเหนื่อยร้อนมาก แล้วเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ หมดไปเยอะมาก
ไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ้านนาพาแซบนะครับ วันนี้มาตลาดน้ำสามวังสนุกมากครับ